สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดู วันนี้ที่ยังเหลือของหนัง 16 มม ภาคสดๆเรื่อง วิมานไฟ ก็เป็นฟิล์มของพี่ไกรวันวัฒนไกรนะครับ แล้วก็พี่เบญจพลวัฒนไกรสองสีพี่น้องที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ให้พวกเรายืมฟิล์มหนังมาทำไฟล์ภาพไว้เพื่อการอนุรักษ์ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูส่วนที่ยังเหลือมาดูภาพนิ่งจากเรื่องย่อนะครับ แล้วก็เรื่องย่อนะครับ ซึ่งมีการตีพิมพ์ไว้ในนิตยสารนะครับ มีการลงไว้ใน Facebook นะครับ ในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็ไปรวบรวมมาให้ท่านดูนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องวิมานไฟนั้น พวกเราเคยตามไปเจอคนที่ฉายหนังเรียกว่าเป็นมือสุดท้ายนะครับ ที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเขาเล่าให้ฟังแล้วก็ให้ดูโปสเตอร์หนังวิมานไฟนะครับ ที่ยังเหลืออยู่แต่ว่าสภาพเปียกน้ำนะครับ ส่วนฟิล์มหนังวิมานไฟนั้นเขาบอกว่าได้จมไปในน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำไหลผ่านบ้าน ก็เลยทำให้กระเป๋าฟิล์มหนังที่อยู่ชั้นล่างนั้นถูกน้ำนะครับ ฟิล์มก็เสียหายหมดนะครับเขาก็เลยทิ้งฟิล์มเหล่านั้นไปนะครับ ซึ่งมีเรื่องวิมานไฟนั้นปนอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้ความหวังที่จะได้ดูวิมานไฟแบบเต็มๆเรื่องนั้นคงยากแล้วล่ะครับ ก็เหลือแต่เพียงวันนี้ที่ยังเหลือที่เป็นหนังตัวอย่างที่ผมใช้ท่านดูในต่อไปนี้แหละครับ เสนอฉายภาพยนตร์ตัวอย่างของนพรัตน์ภาพยนตร์ เป็นหนังตัวอย่างเมื่อ 52 ปีที่แล้ว ต้นฉบับฉายจริงในโรงภาพยนตร์เลยนะครับ แต่ว่าตอนนั้นฟิล์มยังเป็นสีธรรมชาติอยู่นะครับ มิตรชัยบัญชาครับ รับบทเป็นภูมิเรศพมรชัย ศศิธรเพชรรุ่ง เพชราชวราช รับบทเป็นโรยทองหรือน้อย ส่วนคนที่รับบทเป็นทาทองหรือนิดก็คือคนนี้ครับ เมตตารุ่งรัตน์พี่สาวใหญ่ของบ้าน ทั้งสามคนถูกหลอกให้รัก โดยภูมิเรศพมรชัย ชายหนุ่มผู้พกเอาความแค้นของพ่อจะมาแก้แค้นกับสาวๆเหล่านี้ เมื่อภูมิเรศเข้ามาในบ้านหลังนี้ บ้านที่เคยเป็นสวรรค์วิมานของสามสาว ก็กลายเป็นวิมานไฟ ผลงานการสร้างของนพรัตน์สัตย์ศิวิมลรักษ์กำกับการแสดงโดยครูเนรมิต เข้าฉายครั้งแรกวันที่ 4 กรกฎาคม 2512 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง วิมานไฟ ไฟแห่งราคะ ไฟแห่งตัณหา เมตตารุ่งรัตน์ สติธรเพชรรุ่ง น้องสาวคนเล็กของบ้าน ที่หลงเป็นเหยื่อความแค้นของภูมิเรศพมรชัย วิมานไฟ ปัจจุบันหาฟิล์มเต็มๆเรื่องของหนังเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว คงเหลือแต่หนังตัวอย่างที่ท่านกำลังชมอยู่ในขณะนี้ ฉากนี้บนรถไฟครับ ประจวบฤกษ์ยามดี บูวิบูลนันท์หลังสุดผู้หญิงนั้นก็คือศรีสละทองธารา เป็นฉากที่ภูมิเรศพมรชัย โดยสารรถไฟจากหัวลำโพงจะไปเชียงใหม่นะครับ ทัศเอกทัศสุรชาติไตรโภค และคนนี้ก็สมจิตทรัพย์สำรวย สุรชาติไตรโภค พระเอกน้องใหม่สมัยนั้น ชาญกัมปนาท สำหรับข่าวล่าสุดของฟิล์มวิมานไฟที่เราได้รับทราบเมื่อปีที่แล้วนะครับ มีกากฟิล์มอยู่ชุดหนึ่งนะครับ ไปอยู่ที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี แต่ว่าพอเราตามไปปรากฏว่าก่อนหน้านั้นไม่นานนะครับ ฟิล์มก็ถูกน้ำท่วมเสียหายไปหมดนะครับ คงเหลือแต่ใบปิดโฆษณาหนังเท่านั้น ดาวร้ายคนนี้แพนบรเพชร ดาวตลกสุคนคิ้วเหลี่ยม โอ้ยอย่าเพิ่งกินนะครับ <laughs> มีอะไรหรือลุง คือว่าไอ้จานนี้มัน อะไร <laughs> อ่ะแล้วก้นลุงเป็นอะไรอ่ะเปื้อนอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> ก้นลุงเลยก็เปื้อนจานอันนี้แหละลุงนั่งทับมัน <laughs> โอ้โธ่เมตตารุ่งรัตน์ กบฏความแค้น ที่ตกเป็นทาสของความรัก เพชราชวราช รับบทเป็นโรยทองหรือน้อย ผู้ที่ไม่ยอมให้ความรักทำให้ตัวเองตาบอด วิมานไฟ เนรมิตกำกับการแสดง คงจะไม่ได้ฉายที่นี่แล้วล่ะครับ เพราะว่าหาฟิล์มภาพยนตร์ไม่ได้ หนัง 16 มม.สมัยนั้น ดังสุดขีดขนาดไหน ก็จะมีฟิล์มไม่เกิน 5 ก๊อปปี้ แล้วก็ใช้ฉายไปทั่วภูมิภาค ภาคละ 1 ก๊อปปี้ ยิ่งดังมากก็ฉายมากขึ้น จนกระทั่งฟิล์มชำรุดไปตามกาลเวลา และสิ่งที่ทำให้หนัง 16 มม.สูญหายไปจากเมืองไทยมากที่สุดก็คือ การเปลี่ยนยุคกลับมาฉายหนัง 35 มม.เสียงในฟิล์ม ซึ่งเริ่มต้นราวปี 2515 และนั่นเองก็เป็นเหตุผลที่การฉายหนัง 16 มม.นั้นหมดความนิยมลง ไม่มีใครว่าจ้างบริการฉายหนัง 16 มม.อีกต่อไป ซึ่งก็เป็นตามประเพณีนิยมในสมัยนั้น หนัง 16 มม.หรือฟิล์มหนัง 16 มม.จึงถูกมองอย่างของไร้ค่าของไม่ทันสมัย และในที่สุด บางแห่งบางที่ ก็ทิ้งฟิล์ม 16 เหล่านั้นไปหมด จึงทำให้วันนี้เราแทบจะตามหาฟิล์มหนัง 16 มม.ไม่ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์